แล้ว มื้อนี้
ตอนนี้เวลากี่โมงครับ ทุ่มจะ1 ทุ่ม จะ1 ทุ่มฟ้ายังไม่มืดเลยครับ มาทำกับข้าวกินเมื่อกี้เนาะ นั่งจวดกันอยู่ ข้าว
ข้าวเหรอ โทรศัพท์ผู้อื่นเล่นบ่ได้
กินกับเยอะๆเหนื่อยกับ
ผู้อื่นเล่นบ่ได้ โทรศัพท์ในจงเล่นบ่ได้ เล่นได้ผู้เดียว
กับข้าวแซ่บมากครับผมในป่าเนาะ
ครับ ข้าว
โอ้ย
มื้อนี้ก็หมูทอดกระเทียม ผัดกะหล่ำใส่วุ้นเส้นแล้วก็น้ำพริก ปลากระป๋องพี่น้อง จวด แซ่บครับกับ มื้อนี้ก็อาจสิเป็นอุทยานทริปจบทริปเฮามื้อนี้
เจ้าจัน เนี่ย เจ้าจัน
จักจัน นะ
แซ่บมาก
กินข้าวนำกัน
ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะครับ Hi look good look good look good นะอ๋อดูแลมีความสุขดูแลดีนะ
ดีนะ
ครับผม
Thank you very delicious and happy happy trip happy camp สุดยอดครับผมดูบรรยากาศครับผม
เยี่ยม
ข้างๆก็เป็นน้ำตกเอ้ยลำธารเนาะ
Happy New Year สงกรานต์ <laughs>
Happy New Year ไทยไทย
ไทย
ไทย
ไทย New Year
สไตล์
ไม่ ไทยเทศกาลกันเลยนะ
Happy สงกรานต์ Festival
ไม่มีสงกรานต์ไม่จะบอก
เนี่ย ก็เป็นประเพณีไทยเนาะ เป็นยังก็ปีใหม่ไทย
ไม่ใช่ จักรจันทร์นะฮะจักรจันทร์
โอ้ เฮาบ่ได้ไปเล่นน้ำคูเมืองเลยเนาะ
จักรจันทร์ทางเหนือธรรมชาติเลยทอดเอง
ย้อนกลับเลยเนาะ เฮาบ่ได้ไปเล่นน้ำคูเมืองเลย เชียงใหม่
อากาศไม่ดี <chuckles>
ไปเล่น
โอ้ดูยาย แข็งแรงแท้
อืม
เก็บใบเตยไปขาย
แซ่บแซ่บมากมือนี้เนาะอยู่กับ หมอทากิน
ครับผม
กับน้องบอลแล้วก็เลขา กับข้าวทุกอย่างจะทำเองครับผม
ครับ
Happy Thai New Year from KP KP KP
ได้
ตัวย่อ KP
KP แปลว่าอะไรอุ้ม
คือ
สงกรานต์
มีประเทศอะไรที่ขึ้นด้วยตัวเค ใครเข้า มาก็ทักทายกันได้นะโอ้เต็มเลยทุกทีไม่ได้อ่านแซ่บๆเลยจ้าน้องชายครับผมแซ่บมากครับ พี่มนครับผมพี่มนเนาะติดตามตลอดครับผม เรชิดาครับผมเรชิดาเนาะครับ อ่านชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยครับแซ่บมากครับผม
อืม มา
แซ่บมาก เค็มทุกเมนูครับ
อืม
เมนูในใจ
ขับเยอะมาก
ชอบรสชาติจัดจ้านนะไม่ใช่เค็มหน่อยครับ อยาก แซ่บมาก
จวดพี่น้อง
บรรยากาศดีมากนะทางเหนือของแท้ครับ
ครับ
ครับ
เส้นใส่ผัก
ของมันร้อนนะ <chuckles>
พาตรงมาจวด ทางเหนือ แซ่บมาก
ปลาป๋อง น้ำพริกปลาป๋อง ตอนนี้เขาอยู่ใกล้ชายแดนพม่า
ใกล้ชายแดนพม่า มานี่ ชาวบ้านพูดไทยไม่ค่อยเป็น
แต่น่ารักนะ
แต่นิสัยดีมาก ชาวบ้านเนาะน่ารัก
แล้วเขาก็สื่อสารกับเขาเจ้าบ่ได้เขาก็ใช้ภาษาใบ้เอานะภาษากาย มนุษย์ทุกคนต้องมีภาษากาย เนาะ
ได้
ต้องมีความรู้สึก ที่ดีล่ะให้กันเนาะ
มาเจอก็สวัสดี
สวัสดี
รู้จักอยู่
ตอนนี้เวลา
ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะเขาย่างเข้าไป แบบไปถามไถ่เลยเนาะ
ค่ะ
ไปไหน
บ้านเฮาอะล่ะ
แต่ว่าเพิ่นสิถามเป็นภาษาเพิ่นล่ะแต่ว่าเขาก็ฟังบ่รู้เรื่องหรอกเขาก็แค่ยกมือหวัดดีเพิ่นเนาะ
ตอนแรกอย่างดีเลยมีโฮมสเตย์พร้อม สนุกไหมน้องวาน
พวกตาหน่อย พวกตาหน่อยย่างเข้าไปในบ้านไหมพี่น้องย่างเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ลัดตา ลงไปนี่ล่ะลงไปใน
ลงไปใน ป่าเลย
ลำธารนี่ล่ะ
ไปเจอหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่มาก โอ้ยแซ่บ
<chuckles>
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แซ่บทุกมื้อ
กินข้าวครับ
มาพี่มา
ครับผม
ครับผม
มีขนมเหลือไหมเอาให้น้องเขาห่อ
เหลือ
พาตัวเล็กกลับบ้านแล้ว
แล้วตัวเล็กมาลูก
ตัวเล็กมาเอาขนมเลยลูกเร็ว
กินนมลูกกินนม อ๋อ
แบ่งปันแบ่งปันครับ
กินนมลูกกินนม
อาย
เอาขนมเลยลูกมาเอาขนมจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยตัวเล็ก
ครับผม
กลับบ้านแล้วเดินดีๆนะลูกนะ
ครับ
เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
สนุกมาก
สนุกมากไป ชมบรรยากาศครับ
<chuckles> ทักทุกหลัง <chuckles>
ขอบคุณ 15,000 คนที่เข้ามาครับผม
เก่งนะ เก่งนะเนี่ย
พี่เราอยู่อยุธยเอ้ยเราอยู่ อุทยานเรา บอกว่าบ้านเราอยู่ข้างในนะ
หมู่บ้านอยู่ใกล้ อุทยานแล้ว
ตรงเนี้ยมันคือทางลัดที่เขาเข้า
อุทยาน
ใช่ใช่
หมู่บ้าน
ถ้าทำทางธรรมดาเราเดินอ้อมไง
ผ่านทำทาง
แบบ ใบกล้วยใบตองใบตองป่าใบกล้วยป่านะครับนะอยู่ข้างหลังเนี่ยตัดมาครับกินข้าว ทุกอย่างจะธรรมชาติหมด น้องบอลแซ่บปะ
อันนี้ย่อยสลายได้
บ่แซ่บ
<chuckles> ไม่ใช่โฟมอันนี้ย่อยสลายได้
ใช่มันไม่ได้โฟมนะ
ย่อยสลายได้ <chuckles>
ชั้นอ้อยครับจ้ะ
ใช่
ชั้นอ้อย
โอ้หมาเก่งมากนะเนี่ยดวง
ทำมาจากกระดาษ
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับครับผม น้องบอลกินมากๆนะลูกชาย
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับ <chuckles>
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับ
บ่ต้องห่วงครับ
หุ่นอย่างดีเลย หุ่นอย่างดีเลย
ตื่นไข่ตื่นเป็น ตื่นไม่กิน
นอนคนแรก ตื่นคนสุดท้าย
อุ๊ยขอโทษ
นะ ลมพัด
ขยับมันขยับอะทำแล้วมันขยับอะ
ทำแล้วอุ้ม
อุ้มอิ่มแล้วเหรอ
เนาะค่ะ
กินอีกปะ
ค่ะไม่กินค่ะ
สุดยอดครับผม
เดี๋ยวกัน
ถามกันเข้ามาได้เนาะ
ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวไปกระโดดน้ำอีกสักแป๊บหนึ่งครับ
ฮะ เอาอีก นิดนึง มาแล้วมันปะ
นี่
ไม่ถามบอลเอาอีกไหม <chuckles>
ไม่ แล้ว
มันเอาแล้วไง
ทำเลย
ไม่มา ของไฟไม่หมดหรอ
มันมีอยู่
ถึงตอนที่
มันยังไม่หมด มันจะอ้วนเกิน เห็น
ก็เดี๋ยวไลฟ์สดอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะครับผม
กินข้าวไปตลาดมาเหรอครับ
ไกลนะ
ลงยังไงเนี่ยคะลงได้ไหม
ก็ขับรถไปดิ
จักรยานให้ตัวเล็กไง
อ๋อ
อืม
อย่าได้จะออนจะออนอย่างเดียวนะอ๋อ
โอ้ ตัวเล็กนะ
โอ้ปลาตัวเบอเริ่มเลย
ปลาไม่น่าสารวินใช่ไหม
ปลาร้านเราที่ไปดูแหละ
ปลาไม่ใช่สารวีไม่ใช่ปลาเลวมันแหละปลา
อ๋อปลาเลี้ยง
อ๋อ
บ้านเราเนี่ยแหละ
อ๋อ เนื้อปลาสารวิน
อืม ครับครับครับ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ทอดไทยชาวบ้าน
ตัวเล็กได้ขี่จักรยานแล้ว ดีใจวิ่งไปก่อนเลย
อ๋อพ่อเขาที่ทำงานโอเคนะ
ตัวเล็กไง
ก็ว่าอยู่ แม่เขาเนาะ
อืม
แน่นอน ดีนะ <laughs> แซ่บๆครับนะอีกประมาณ2 นาที เดี๋ยว จะจบการไลฟ์สดเนาะครับผมจะให้รู้ว่า คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ทำกับข้าวบ้านๆทำกินเอง ตามมีตามเกิดครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับเนาะขึ้นถิ่น
อืม
ครับผม กับข้าวจวนๆมากเลยครับแซ่บๆ แซ่บมากอิ่มเลย จุกเลย โอ้นี่ไข่ดีนะ
อืมอร่อย
กินง่ายไหม แซ่บๆเนาะ
ชอบเนาะ อืม
<laughs> ครับผมน้องจงน้องบอลกันหน่อยต้องกินมากๆ เสียงจักจั่น
ห่อน้ำเลย
จักจั่นครับผม จักจั่นธรรมชาติเนาะซื้อมาทอดเองไม่ซื้อมาแม่ให้มา
แม่ให้
ขออภัยด้วยนะที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า มันอยู่บนดอยครับมันอยู่บนดอยแบบลึกเลยมันก็อาจจะสัญญาณอาจจะไม่แรงครับผม ต้องขอโทษด้วยครับ ครับผม เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะรับชม เดี๋ยว พรุ่งนี้มีคลิปอะไรยังไงเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเอาลงให้ดูนะครับครับผมคลิปนี้กับ ในจงไลฟ์สด
ครับผม
อยู่กับหน่อยพากินแล้วก็ น้องบอล
ครับ
ก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูนะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนครับ
จวด
ครับผมครับ สิริวิมลครับผม <laughs> ไม่ค่อยชัดเลยครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมคลิปอัปโหลดเนาะครับผมเดี๋ยวชัดกว่านี้ครับคลิปนี้ก็ มา บอกพิกัด ว่าคืนนี้นอนไหนอยู่ตรงไหนเนาะ ครับผม ก็ขออภัยด้วยครับที่ไม่ค่อยชัดเนาะ
ถ้ามันไม่สัญญาพี่น้อง
เดี๋ยว สัญญาณไม่ค่อยแรงครับครับผม ลำอ๋อ
ลำ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ญี่ปุ่นครับผม
อืม
ลำครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็จะปิดเลยเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทักทายกันในทางคอมเมนต์ครับผมก็ในจงขอขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ร่วมกันแล้วก็ยัง เนาะเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ความรักและเอ็นดูตลอดเวลาครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ